นั่นแหละครับแขกรับเชิญของเราในวันนี้ครับยังไม่ทันจะเปิดไมค์ก็เมาส์กันซะแล้วเลยด้วยครับนะสวัสดีนะฮะคุณแม่นกเปาวลีพรพิมลครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ยังไม่ทันไรนะฮะไม่ต้องเปิดไมค์แล้วก็เมาส์ใส่กันยับแล้วเลยนะฮะคุยกันเรื่องโรงเรียนกันอยู่
เมาส์กันละ สนุกสนานค่ะ
ใช่ครับ
ช่วงเช้าเช้าด้วยค่ะ
ช่วงเช้าๆด้วยครับนะถ้าเกิดว่าเป็นเอ่อทางออนไลน์เขาเรียกเปิดการมองเห็นแต่ตอนนี้เราเหมือนเปิดจิตให้ตื่นกันก่อน
ค่ะ <laughs> คือซ้อมไว้ซ้อมเผื่อแบบลูกเข้าโรงเรียนอะไรเงี้ยจะต้องตื่นเช้า
นะ ใช่ก็คุยกันถูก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 เปลี่ยนไปเหมือนกัน
ค่ะ
คือตอนที่เขาเรียกว่าอะไรอะครับตอนที่เรายังไม่ยังเขายังไม่ได้เข้าโรงเรียน
อืม
มันก็เป็นอีกแบบหนึ่ง
ค่ะ
พอกำลังเริ่มเข้าเรียนมันก็เป็นอีกแบบหนึ่งจริงนะ
อืม
ซึ่งก่อนหน้านี้มีคนเคยเล่าให้ผมฟังเหมือนกันเล่าให้พี่ฟังเหมือนกันแล้วเราก็ไม่หรอมันเปลี่ยนนะเออมันก็แอบเปลี่ยนนิดนึงอะมันเปลี่ยนเวลามันเปลี่ยนนาฬิกาของเราด้วย
อืมใช่ค่ะ
นะครับทั้งเราด้วยเหมือนกันแล้วก็ทั้งของพี่ก็ทั้งคุณแม่ของเขาด้วยเหมือนกันทั้งแม่กุดดี้
อืม
เวรรับไปส่งยังไงไปรับยังไงอะไรอย่างเงี้ยนะฮะมันก็เลยต้องปรับเดี๋ยวเมื่อก่อนตื่นถ้าสายได้หน่อยสมมติจัดรายการสิบโมงตื่นนักเจ็ดแปดโมงเดี๋ยวนี้หกเจ็ดโมงต้องตื่น
<laughs>
ตอนแรกแอบตกใจกูจะรอดไหม
แล้วตอนนี้เป็นไงคะ
ก็ต้องตื่นแล้วงั้นแหละ
<laughs> ต้องทำให้ได้
<laughs> โอ้โหใช่
ค่ะ
ต้องทำให้ได้นะฮะนะนี่ก็เป็นเขาเรียกชาวแถววัชรพลสุขาห้านะฮะปรึกษาชีวิตกันอยู่นะครับว่าจะเป็นไงบ้างถามเลยแหละเป็นยังไงบ้างตอนนี้กี่ขวบแล้วด้วยสำหรับน้องแสนดี
อืม อืม <laughs> ค่ะ วันนี้เลยวันนี้ก็
อ๋อเหรอวันนี้วันเกิดเหรอ
ไม่วันนี้สิบเอ็ดเดือนค่ะ <laughs> ใกล้แล้ว
ครบใช่ไหม
ครบสิบเอ็ดเดือน
นับเหมือนกันเพราะอันนั้นสิบหกเพิ่งวันที่สิบหกเขาก็เพิ่งจะครบเหมือนกันอ๋อนี่สิบเอ็ดเดือน
อ่า อันนี้ สิบเอ็ดเดือนเดือนหน้าก็จะหนึ่งขวบแล้ว
อ๋อนี่แปลว่าเราเป๊ะเลยอะสิเพราะว่าอันนั้นเนี่ยแปลว่าเกิดกันยาเกิดเดือนเดียวกัน
กันยา ใช่ค่ะพี่
กับกูดดี้
อืม
อันนั้นก็เพิ่งจะสองขวบกับสิบเอ็ดเดือนเมื่อวันที่สิบหกส่วนของเราวันที่นี้ก็คือวันที่สิบเก้า
อืมอ๋อ สิบเก้าใช่ค่ะ
นี่นะฮะเออก็บอกว่าห่างกันประมาณสองขวบ
ค่ะ
นะครับเดี๋ยวเดือนเดียวกันเลยด้วย โหช่วงนี้กำลังถ้าเก้า แปด เก้าเดือนกำลังเริ่มคันฟัน
เริ่มซ่าแล้วตอนนี้ค่ะก็คือ
ใช่เป็นยังไงมั้งอ่ะ
ช่วงนี้ก็คือแบบว่าเขาทดลองใช้เสียง
เราเจอกัน ต้องขออนุญาตคุณผู้ฟังนิดนึงว่าเราเจอกันครั้งสุดท้ายตอนนั้นยังแบบใกล้มากแล้ว
อยู่ในท้อง
นะฮะเออยังอยู่ในท้องอยู่นั่งสัมภาษณ์กันแบบเนี้ยครับ <laughs> ซิงเกิลตอนนั้นแบบใกล้มากแล้วเลยด้วยอ่ะ
<laughs> ใช่ค่ะ
นะฮะแล้วก็มาจนถึงตอนนี้นี่ก็แป๊บเดียวเนาะเร็วเนาะ
เร็วมากก็แป๊บๆก็จะขวบแล้วค่ะ
เออ แป๊บแป๊บจะขวบแล้วนะฮะวันเวลามันช่างรวดเร็ว
โอ้ แล้วคือแบบตอนนี้พัฒนาการแบบคือค่อนข้างเร็วมากแล้วคือเขาแบบว่าเหมือนเขาแบบ
<laughs> เร็วเนอะเด็กสมัยเนี้ย
ฟังทุกคนรู้เรื่องหมดแล้วแต่แค่แต่แค่เหลือสื่อสารใช่คือเขารู้เรื่องหมดเลยแต่ว่าเอ่อช่วงเนี้ยพิเศษหน่อยก็คือเริ่มจะใช้เสียงตัวเอง
เฮ้ยยังสื่อสารกลับมาไม่ได้ เริ่มเสียงแบบเริ่มแบบเริ่มมีสู้เริ่มสู้แล้วเออเออ
เริ่มเสียงดังอืม <laughs> เสียงดังสู้คุณปู่ได้แล้วตอนนี้
น่ากลัวมากเลยนะถ้าเขาคนนั้นเนี่ย
นะคุณ <laughs> คุณปู่ต้องแบบว่าคุณปู่ต้องหยุดอะเพื่อที่จะให้แบบว่าเขาได้ปล่อยพลังอะไรอย่างนี้
อืม เออ ปกติพี่ว่าพี่เสียงดังแล้วเจอคุณปู่พี่กลัวเลยอ่ะนะฮะเออคนนั้น อือ เสียงดังจริง
อืมมีมีคนแบบว่าชนะคุณปู่แล้วก็คือแสนดี
เอาละครับ ก็คือแสนดีนั่นเองเลยด้วยนะครับก็ประมาณ
ค่ะ
แปดเก้า เดือน เดี๋ยวเข้าฟันก็กำลังจะเริ่มขึ้น
ตอนนี้ฟันเริ่มขึ้นแล้วขึ้นข้างล่างแล้วก็ข้างบนก็กำลังจะขึ้นแล้วค่ะ
ใช่ไหม ช่วงตอนของพี่เนี่ย ตอนช่วงนั้นมันเป็นช่วงทรมานใจแรก ๆ นะ เพราะว่าเขาจะหงุดหงิด
อืม
เขาจะแบบเขาจะร้องไห้อะเพราะว่าเขาเหมือนมันคันฟันหรือเปล่าไม่รู้
อืม
แล้วแต่คนอะนะ แต่ที่เราไปถามมาเขาบอกว่าแบบ
<chuckles> ค่ะ
แล้วตอนนั้นต้องหาอะไรให้เขางับ ๆ อะ
ค่ะช่วงช่วงนี้ก็คือคือเขาไม่ค่อยงอแงของหนูโชคดีโชคดีที่เขาไม่งอแงแต่เขาจะแบบว่ากินทุกอย่างที่ขวางหน้าล่าสุดกัดสายไฟ
อืม อุ๊ยดีจังเลยอะ เออ ฮะ เฮ้ย <laughs> เป็นพัฒนาการจริงว่ะ
ล่าสุดแบบว่าแม่ก็กำลังแบบล้างนู่นล้างนี่อยู่หันไปอีกทีแสนดีเอาสายไฟมากัด
เออเออทำนู่นทำนี่อยู่ ลูกมันแทะ
แม่รีบพุ่งมาแบบว่าจรวดเลยแบบไวมาก
เออว่าออกเราไม่ได้กลัวอะไรหรอก เรากลัวเรากลัวหนึ่งสายไฟแหละนะ ถ้ามันไม่ได้เสียบไฟนะสองมันเรื่องของความสะอาด
อืม ใช่ค่ะ
มันจะป่วยง่ายด้วยอะไรด้วยอะไรอย่างเงี้ย
ช่วงนี้เอาทุกอย่างเข้าปาก
เขาเร็วมาก
อืม <chuckles>
จริงๆ คลาดสายตาไม่ได้ จริงๆ เป็นอย่างนั้นเลยด้วยเหมือนกัน แล้วเดี๋ยวพอเริ่มแบบ พอเริ่มเดินเริ่มวิ่งได้นะ
โอ้โหเราจะได้ผอมแล้วพี่
เออนี่ลงมาสิบโล
เออ ตรงนี้แหละ <chuckles>
นี่ลงมาสิบโล
อันนี้แหละที่เราต้องการ <chuckles>
<laughs> เนี่ย ลงมาสิบโลเลยด้วยเหมือนกันนะฮะ
ค่ะ
ยังคิดในใจเลย เออเนอะ พยายามตั้งนานแม่งไม่ลงว่ะ
อืมต้องมีลูกเนี่ยแหละ
<laughs> อย่างเงี้ยแหละได้ลงนะครับเดินสิบโล
อืม <chuckles>
แต่พูดถึงว่าภารกิจในเรื่องการดูแลลูกก็เยอะ นี่แอบส่องอยู่
อืมค่ะ
ไปทำอะไร ไปออกบูธ ไปขายกุ้ง ไปทำอะไรเขาด้วยเธอ
เอาช่วงเวลาที่ลูกหลับ <chuckles>
เวลามันไปอยู่มันก็อยู่กันตลอดทั้งวันนะ ไปอยู่ตลอดป่ะ
อืม
ตอนที่ไปออกบูธอ่ะ
ไม่ค่ะก็ก็ฝากไว้กับพี่เลี้ยงแล้วโชคดีที่มีป้ามาคอยเลี้ยงด้วยอืมพี่เลี้ยงค่ะ
อ๋อ เออเออเออปกติเขาอยู่กับใครปกติก่อน
เออ ก็หลักๆก็
มีมีสแตนบาย เราด้วยนั่นแหละอ่าเหมือนกันหนึ่งแล้วมีใครช่วยอีก
ก็เราเราแล้วก็ฝากพี่เลี้ยงด้วยค่ะ
อ่า พ่อผมบอกว่ามีเหมือนกัน
แล้ว
มีพี่เลี้ยงแล้วก็คุณพ่อคุณแม่
อืม ใช่แล้วก็มีคุณปู่บ้างสลับกัน
อ่า
แล้วก็พ่อแม่หนูก็มาบ้างก็โชคดีเวียนเวียนกันไป
อ๋อ เพราะอยู่บ้านตรงเนี้ย คุณปู่นะกับย่าก็จะอยู่ตรงนี้ด้วยเหมือนกัน
ใช่ค่ะ
ก็คือจะมีพี่เลี้ยง มีเราแหละ แล้วก็พี่เลี้ยงเป็นนี่เป็นหลักก่อน standby แต่เมื่อวันไหนที่ว่าเรามีสัมภาษณ์อย่างนี้
ค่ะ อ่าค่ะ อืม
หรือมีงานหรือไปออกบูธหรืออะไรแบบนี้
ค่ะ อืม
อ่ะ ก็จะมีเนี่ยแหละ กองหลังคอยช่วยดูอยู่ด้วยเหมือนกัน
นะกองหลังกองหลังโชคดีที่กองหลังเราเยอะ <laughs> ถ้าถ้าแบบว่าเดี๋ยวมีงานแบบทีๆอะไรเงี้ยก็จะแบบว่าเอ่อพ่อแม่ฝากหน่อยนะ
<laughs> ฝากหน่อยนะเออ อะไรอย่างเงี้ยเออ
มาจากสุพรรณหน่อยนะอะไรอย่างเงี้ย
<laughs> แต่เราก็อุ่นใจนะ เป็นอะไรที่เราสบายใจที่สุดแล้วอะนะครับนะ
ค่ะ ใช่
เพราะเรารู้สึกว่าถ้าเกิดว่า เขาเรียกว่าถัดจากเราไปที่จะห่วงเขาก็นี่แหละ ปู่ย่ากับตายายนี่แหละนะฮะที่แบบดูแลดีไม่ดูแลดีกว่าเราด้วยเหมือนกัน
อื ม เอ่อเขาเขาก็ต้องการที่จะแบบเจอหน้าหลานอะไรเงี้ยเช้าเย็นเช้ากลางวันเย็นก็อยากเลี้ยงด้วยอะไรเงี้ย
เออ ใช่ครับ เรารู้สึกว่าเราเปลี่ยนไปไหม
โอ้โห
วิชั่นหรือว่าโลกของเราอะ
มากๆค่ะพี่ทุกๆอย่างทุกๆอย่าง
เหมือนกัน เลยถาม <laughs> เลยถามเหมือนกัน
ทุกๆอย่างเลยค่ะก็คือแบบว่าเอ่อสมัยก่อนเราก็ยังมีชิลได้อ่าแต่ทีเนี้ยพอพอมีลูกแล้วทุกๆอย่างก็เราก็จะคิดถึงลูกเป็นอันดับแรกเลยค่ะ
เออ ใช่ อืม
อย่างแบบว่าเอ่อเสร็จงานปุ๊บเราก็อยากกลับบ้านมาหาลูกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ เมื่อก่อนนี้ไม่ ไม่มืดไม่กลับนะ
<laughs> เมื่อก่อนนี้อะแวะหมูกระทะสักนิดนึงอะไรอย่างงี้แต่ตอนนี้คือแบบมาเจอลูกก่อน
เอ อ เออ กลับไปก่อน เดี๋ยวจะอะไรค่อยว่ากัน อะไรอย่างเงี้ย
ใช่ค่ะ
เออ
จะไปเที่ยวไหนก็นึกถึงแบบว่าอ่ะ
ไปได้ด้วยไหม
ลูกลูกไปได้ด้วยไหมอะไรเงี้ยกินข้าวร้านไหนก็คือเอ๊ะร้านนี้ลูกเด็กเล็กแดงเข้าได้ไหมอะไรเงี้ยค่ะ
ใช่ เออ
อืม
จริง มันทำให้ vision ของเราเปลี่ยนเลยจริงๆนะครับเนอะเมื่อก่อนเคยมีคนบอกไม่เหมือนกัน
<chuckles> ใช่ค่ะ
บางทีสำหรับพี่นะ
อืม
นี่ก็เออบางอย่างเราก็ไม่คิดว่าคนอย่างเราจะเป็นอะไรแบบนี้ได้เหมือนกัน
<laughs> เนี่ยแหละ <laughs>
<laughs> เออแล้วพี่ก็มีเหมือนกันเนี่ย เมื่อกี้ก็ยังพูดถึงเลยนะ คุณพ่ออีกคนหนึ่งที่อยู่แถวๆนี้หนึ่งพอสด้วยเหมือนกันเนี่ยพอสสลันด้วยเหมือนกันเนี่ย
อ๋อพี่พอสใช่ค่ะ
อย่างล่าสุดเนี่ยไป แต่นานละนานละ แต่ว่าไม่ได้เจอตอนนั้นไปงานศพของคุณอ๋อม
อืม อืม
พอเสร็จปุ๊บปกติแล้วก็จะมีแต่ว่าไม่ได้ไปว่าไปไปซ่าหรือไปดิ้งไหนก็บอกว่าเออทานข้าวก่อนไหมแล้วค่อยเข้าบ้าน
อืม อืม
สิ่งที่มันตอบคือขอรีบกลับไปหาลูกก่อน
<laughs>
<laughs> ไอ้เราบอกเออเหมือนกัน
ใช่
งั้นก็มุ่งหน้ากลับมาเหมือนกันนั่นแหละครับนะต่างคนต่างเข้าบ้านเลยด้วยเหมือนกัน vision มันจะเปลี่ยนจริงๆนะ
ใช่ค่ะที่คนบอกว่าอ่าอะไรนะกลัวลูกติดแม่หรืออะไรไม่ใช่แม่เราอะติดลูก
ใช่เราติดลูก
เราต้อง <laughs> คือบางครั้งลูกก็เล่นไปตามสไตล์เขาอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็คือเราเนี่ยมีความรู้สึกว่า คือแค่ห่างมาไม่กี่ชั่วโมงเนี่ยเราก็แบบคิดถึงแล้วคิดถึงมากๆแล้วอะไรเงี้ย
อืม เป็นไงมั่งนะ
อืม
เออ จะคิดถึงเราไหมนะ
ใช่
ซึ่งบางทีมันอาจจะไม่คิดถึงเราเลยก็ได้
<laughs> กำลังสนุกอยู่
เออ แต่เราก็จะคิด เอ๊ะ เขาจะคิดถึงเราไหมนะ อะไรอย่างเงี้ยเออ
ใช่
เขาจะนึกหรือไม่นะ อะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวรีบไปหาเขาดีกว่า
อืม อืม
ของพี่นี่ตอนนี้เพิ่งไป เอ่อ เพิ่งของกุดดี้นี่เพิ่งจะรับน้องรับน้องเข้าโรงเรียนได้ประมาณสองเดือน
อืม เข้าโรงเรียนอืม
แอดมิดแล้ว
อ่ะ
<laughs> จริง
<laughs> นึกว่าแบบ
ๆ เนี่ย เดี๋ยววันนี้เสร็จรายการเสร็จสัมภาษณ์เราเดี๋ยวเดี๋ยวจะไปรับกลับละวันนี้กลับละนะฮะเปิดศักราชด้วย
รับน้องใหม่ อ้าวเหรอคะโถอืม
โอ้โห คิดในใจ หืม โลกชื่อเท่มากเลยว่ะลูกเอ้ย
โรคอะไรคะ
อีดำอีแดง
เออ
<laughs> เกิดมาไม่เคยได้ยินเหมือนกัน
นั่นน่ะสิ
นั่นนะฮะ นะเขาเรียกว่าโรคอีดำอีแดงก็เป็นกับเด็กเนี่ย เขาบอกคล้ายๆ อาร์ เอส วี
อ๋อ
คุณหมอบอกว่าตอนนั้นไปตรวจ
ค่ะ
แต่เขาจริงๆเริ่มแค่มีน้ำมูกแล้วก็ไอ
อืม
แล้วก็เสร็จปุ๊บเราก็แบบว่า เอ๊ะ ตอนแรกไปหาหมอเลย เอ๊ะ เดี๋ยวเราจะกลายเป็นแบบว่าเขาเรียกเหมือนเป็นพ่อแม่ประสาทแดกหรือเปล่า เราก็เลย
อืม
อ่ะ งั้นเอาง่ายๆขึ้นหน่อย ไปซื้อยาลดน้ำมูกกับแก้ไอ
อืมอืม
แต่พอทานไปได้สักพักทำไมมันไม่ดีขึ้น แต่เขาไม่ซึมเลยนะ
อืม ค่ะ
แล้วก็ยังไปโรงเรียน คุณครูก็ทักบอก อืม เห็นเหมือนกันครับ อะไรอย่างเงี้ย พอทานยาก็ดีขึ้น แต่ก็ไม่หายสักที
อืม
เออ สุดท้ายก็เลย อ่ะ มันสักสัปดาห์กว่าๆ กินยาหมดไปละ งั้นไปหาหมอละกันไปเมื่อเสาร์อาทิตย์นี้เลยค่ะ
อืม อ๋อ
คิดว่าคิดว่ามันไม่เป็นไรด้วยซ้ำไปมั้ง ยังแอบกลัวเลยหมอจะหาว่าเราเป็นประสาทแดกหรือเปล่าวะอะไรเงี้ยแค่ลูกมีเออ
<laughs> แต่หนูว่าไม่นะ
แค่ลูกมีน้ำมูกกับไอ
อืม
สุดท้ายเขาก็เหมือนเพาะเชื้อตรวจ
อืม
แล้วก็เจอ
อีดำอีแดง
ว่าเป็นอีดำอีแด
<laughs> ไม่เคยได้ยินชื่อนี้มาก่อน
ง เกิดมาไม่เคยเหมือนกัน ไอเราว่าเราก็ลูกทุ่งประมาณนึงอยู่ ก็รู้จักอีโรคบ้านๆ ก็ไม่รู้จักอีดำอีแดงนี่เหมือนกัน
เออแปลกมาก
เออนะฮะ แต่เขาบอกว่าช่วงเนี้ยเป็นเยอะก็ต้องระวัง
ค่ะ
แต่ว่าอันนี้ยังยังไม่ออกจากบ้านไม่เท่าไหร่
ค่ะ
พอไปโรงเรียนเนี่ย ทุกคนเตือนหมดเหมือนกัน
อืม ต้องทำใจด้วยส่วนหนึ่ง
เออ ทุกคนพูดคำนี้นี่ก็เตือนทำใจแล้วนะ รับน้องในชื่อโลกเท่มาก อีดำอีแดงนะเขาบอกมันเป็นคู่กันกับ อาร์ เอสวี
อ๋อ
แต่ว่าของกูดดี้เป็นในกรณีว่าเป็นแค่เป็นแค่อีดำอีแดงเดี๋ยวไม่เป็น อาร์ เอสวี นะครับ
อืม
เดี๋ยวพอเขาโตกว่านี้ก็จะต้องหมั่นให้เขาล้างมือ
ใช่ใช่เพราะว่าน้องเขาต้องแบบว่าเรียนรู้ด้วยการจับ่การแบบลุยอะไรอย่างเงี้ยค่ะอืม
ต้องสอนให้เขาอยากล้างมือ ใช ใช่เพราะฉะนั้นล้างมือนี่ถือว่าเป็นเรื่องสำคัญมากเหมือนกันสำหรับเด็กๆนะเข้าเรื่องดีกว่าที่วันนี้เรามานั่งคุยกันเนี่ยเออคุยแบบคุยเรื่องลูกกับเรื่องพี่บ้านนะเข้าเรื่องหน่อยเนี่ยแหละคือจริงๆเดินเดินถามด้วยเหมือนกันว่า
ใช่ค่ะ อืม <laughs> คุยเรื่องลูกไง ค่ะ
เพลงล่าสุดของคุณนะฮะคุณท่านได้แต่ใดมานะฮะแสนดีเนี่ย
อืม ก็ ได้มาจากลูกเนี่ยแหละ <laughs> ที่มาที่ไปนะเพลงนี้ก็คือแบบเป็นโปรเจกต์ของปีนี้ค่ะแล้วก็เราก็มี
นั่นแหละ เออ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวปีนี้ปีโปรเจกต์ปีนี้
อืม
ปีนี้ต้องมีเพลงอื่นๆด้วยอีกสิ
ก็มีอีกมีอีก <laughs> เริ่มต้นปีใช่ต้นปีต้นปี
แต่หมายถึงว่านี่เริ่มต้นปีนี้ อ๋อเออนะฮะเริ่มต้นปีนี้
ใช่ค่ะก็ก็เอ่อเป็นโปรเจกต์ของต้นปีเราก็มีความรู้สึกว่าในช่วงช่วงต้นปีอ่ะเรายังมีเขาเรียกว่าอะไร เราเพิ่งเพิ่งคลอดลูกได้ไม่นาน
ยังนึกถึง passion ในความเป็นเขาอ่ยู่
ยังใช เรายังนึกถึงวันแรกที่เจอหน้ากัน
คนก็ยังเห็นเราและเขาอยู่ด้วยเหมือนกัน
ใช่ค่ะเปาก็เลยแบบว่าในช่วงนั้นเปาก็มันมันหลายสิ่งที่แบบประดังประเดมากับตัวแม่คนเดียวอะไรเงี้ยค่ะมันมีหลายอย่างมากๆจน
อ๋อ อืม ใช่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 เข้าใจครับ
เราบอกพี่ทีมงานว่าเราอยากมีเพลงเพลงหนึ่งที่มอบให้กับคนคนหนึ่งที่เรารู้สึกว่าเราห่วงใยเขา
เนอะ
เรารักเขามากๆเราอยากจะเห็นเขาแบบมีความสุขอยู่บนโลกนี้
อืม ขอนิดนึงได้ไหมตอนแรกที่เปิดเพลงเนี่ยคนลูกทุ่ง
อืม
sound check อะแล้วก็เปิดแล้วก็อยู่คนเดียวอะเออเหมือนห้องนั่งอะแล้วเรารู้ว่าแบบเรารู้ว่าเพลงนี้มันมายังไงอะ
อืม ค่ะ เออ
แม่งนั่งน้ำตาซึมอยู่นะไอ้นี่ไม่เคยเล่าให้ใครฟังเลยนะ
เออ
เนี่ยนั่งอยู่ห้องแงะแล้วข้างนอกก็อยู่เข้าไปไม่รู้ไงอันนี้ก็อยู่คนเดียวในห้องอะเปิดแล้วก็นั่งฟัง
ค่ะ อืม อืม
แม่งเอ้ยทำไมน้ำตาซึมวะ
คือเพลงเนี้ยหนูว่านะคนที่มีลูกคนที่เป็นเสาหลักของครอบครัวจะรู้สึกมากกว่าคือแบบ
อ่า คนอื่นๆด้วยหน่อย
คนอื่นๆใช่ค่ะมีความรู้สึกว่าอาพอปล่อยเพลงนี้ไปอ่ะ
ครับ
คนที่เป็นแม่
อืม
คนที่เป็นเสาหลักของครอบครัวเขาจะแบบเออเพลงนี้มันมันจริงมากมันมันคือชีวิตเขาเลยอืม
อืม มัน จี๊ดเข้าไปเออจริงนะฮะ
ค่ะ
อืม
เนี่ยแหละ
คือมันเป็นเพลงรัก
ค่ะ
จริงๆแล้วมันไม่ใช่แค่เพลงรักลูกจริงๆมันเป็นเพลงถ้าฟังความหมายไม่ลำเอียงผมใช้คำนี้ตัวผมเองถ้าไม่ลำเอียงแบบเข้าข้างตัวเองว่ามันเป็นแบบเพลงเรากับลูกเนี่ย
เพลงอืม ค่ะค่ะ <laughs> ค่ะ อืม
เออเป็นแบบกว้างๆเนี่ยจริงๆมันเป็นเพลงรักมันเป็นพูดถึงคนที่ใครสักคนที่เป็นความรักที่ดีเป็นความรักที่แสนดี
อืม ค่ะ ถูกต้องค่ะอืม
นะฮะเออแต่พอดีว่าอย่างที่บอกว่าพอดีว่าชีวิตของทั้งคู่ทั้งของคุณแม่ป้ายแดงทั้งของผมได้เหมือนกันเนี่ยเออมันทำให้เรานึกนึกลิงก์ไปถึง
<laughs> ค่ะ อืม
ถึงถึงลูก
ใช
อะไรอย่างเงี้ย่มันเลยทำให้เรารู้สึกว่าเออเพลงมันจริงเนอะอะไรอย่างเงี้ยเออเนี่ยพูดแล้วทำไมฉันเป็นอย่างนี้วะ
ค่ะ <laughs> โถ
ปกติไม่ได้คนแบบนี้นะที่พูดจริงๆ
อย่า อย่าร้องสิเดี๋ยวแม่ก็ร้องตาม
เออ ปกติปกติไม่ได้คนแบบนี้
<laughs> วันแรกที่หนูฟังไกด์จากน้องนอทอย
อันนี้กำลังถามว่าคุณไปบีฟคุณแบบว่ามีโจทย์นี้ก่อนแล้วคุณไปบีฟทีมงาน
อ่ะ <laughs> ใช่อ่ะ
เออ คุณไปบีฟทีมงานเสร็จปุ๊บแล้วเขาไปหาแล้วทีมงานเนี่ย
อืม
มาจากไหนก่อนผมขอถามนี่คุณเลือกจากไหนอะไรยังไงอะฮะ
ก็โชคดีมากๆได้ได้พี่ๆทีมงานของ แกรมมี่โกลด์ ที่แบบช่วยกันแบบสรรหาหลายๆสิ่งมาประกอบรวมกัน
อ่า อ่าฮะ
ค่ะเราเรามีไอเดียอันเนี้ยให้พี่เขาไปแล้ว
ครับ
พี่พี่ฝนค่ะพี่ฝนเป็นเป็นทีมของเปาเองเขาก็แบบว่าเอ่อไปหามาว่าใครจะแต่งเพลงนี้ดีนะ
อืมอ่า ครับ ในสไตล์แบบนี้ที่เราบลีฟมาดีอ่าแล้วก็เป็นความแบบกลางๆภาคกลางด้วยเหมือนกัน
ในสไตล์แบบนี้ใช่ค่ะเพราะเรามีความรู้สึกว่า ใช่เราอยากได้เพลงอะไรที่เป็นลูกทุ่งฟิวชั่นลูกทุ่งที่เป็นสมัยใหม่มากขึ้นดนตรีสมัยใหม่เนื้อร้องก็เอาตามแบบที่เราต้องการอะไรอย่างนี้
อ่าอ่าอ่า อ่าอ่า อ่าฮะ ลดระนาดน้อยลงหน่อยแต่อาจจะใส่ sound สมัยนี้เพิ่มขึ้นแต่ยังมีความเป็นลูกทุ่งอยู่อะไรเงี้ยอ่า
<laughs> อ่า ใช่ค่ะยังมีกลิ่นไอความเป็นลูกทุ่งอยู่ทีนี้เราก็แบบว่าอ่าโยนอันนี้ไปพี่เขาก็ไปเจอกับน้องคนหนึ่ง
อ่าฮะ
อ่าในรายการ
อืม
อ่าในรายการของของ Workpoint นั่นแหละ
อ่า
นะทีนี้ก็น้องก็แต่งเพลงดวงใจด้วย
อ๋ออ่าดวงใจปางปางทิพย์อ่า
แล้วชอบ ใช่ชอบชอบลายเส้นชอบอะไรของเขาพี่เขาก็เลยแบบแนะนำว่าน้องคนนี้ไหมซึ่งซึ่งเรายังไม่เคยได้ร่วมงานกัน
ซึ่งดวงใจก็เป็นเพลงรักเพลงหนึ่งที่เราสื่อถึงใครคนหนึ่งจริงสื่อถึงลูกยังได้หรือคนรักได้ด้วยเหมือนกันเออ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 
อืม ใช่ใช่คือคือลายเซ็นในการแต่งเนี่ยเขาเขาแบบอืมก็น่าสนใจสไตล์นี้ใช่ค่ะแล้วพี่เขาก็ไปสืบมาเอ้าเป็นคนสุพรรณเหมือนกัน
เราเออสไตล์นี้มันน่าสนใจนะเออ เอาสุพรรณเหมือนกันด้วยแม
<laughs> แล้วที่สำคัญใกล้กันมากด้วยอืมคนดอนเจดีย์
่ ใกล้กันด้วยอีกต่างหากเออนี่ผมลืมเล่าให้ฟังผมเพิ่งไปงานที่สุพรรณมาจริงๆจะบอกว่าตลอดทั้งกลางวันวันนั้นนะผมเป็นพิธีกรอยู่แล้วกลางคืนเย็นน้องเปาไปต่อ
ค่ะ ค่ะ อืม
นะฮะเลยไม่ได้เจอกันเนี่ยอะไรเมืองเหนือเฟสติวัลที่วัดป่าเลไลนี่แหละเอออย่างตอนแรกคิดเลยเอ๊ะจะรอน้องกลับไปหาลูกเดียว
ค่ะ อ๋อใช่ใช่ อืม <laughs> นี่ไงคนเป็นพ่อ
<laughs> ตอนแรก จริงๆตอนแรกจะรอกลับเดี๋ยวคิดดูดิห้าวันอะเป็นพิธีกรตรงนั้นอะ
อืม อืมอืม
ขับรถกลับบ้านทุกวันเลยนะ
ไม่เอาลูกไปด้วยเล่า
ไม่ครั้งตอนแรกคิดเหมือนกัน <laughs> ตอนแรกคิดเหมือนกันเออแต่ว่าเดี๋ยวก็เขากำลังนี้เขากำลังตอนนั้นไปโรงเรียนนะกำลังไปโรงเรียนแล้วก็แบบเริ่มเขากำลังเริ่มปรับตัวเข้ากับโลกของเขาอะไรอย่างเงี้ย
ไปเป็นอาทิตย์ เข้าโรงเรียนอืม อืม ค่ะอืม
เออนะอ่ะต่อโทษ <laughs> ขออนุญาตแทรก
นี่ไงก็เนี่ยแหละ
นั่นแหละเออแล้วเสร็จแล้วเอาน้องเขาเป็นคนแล้วเขาเขาเป็นคนสุพรรณด้วยเหรอ
เป็นคนสุพรรณค่ะเป็นคนดอนเจดีย์
อ๋อเขาก็จะมีลายเส้นเขาก็จะมีความลูกทุ่งอยู่ในตัวเขาด้วยเนี่ยเออ
ใช่ที่จริงเขาเป็นทางแรปนะ
อ่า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 
ทางแรปเปอร์อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเขาเขามีกลิ่นอายความแบบ
มันโตมายังไงมันจะมีกลิ่นอายอยู่ข้างในนั้นน่ะ
อืม แล้วสไตล์การแต่งเขาคือเขาอิงครอบครัว
อืม อ่า
อ่า
ทางทางทาง
<laughs> เข้าเพลงนี้มากๆพอน้องได้โจทย์อันนี้ไปก็สักสักพักหนึ่งค่ะไม่ถึงเดือนนะเขาก็แบบอ่าส่งไกด์มาเนื้อแบบมาแบบว่าเยอะมาก
ทาง เออ ครับ เออ ใครน้องก็ชื่ออะไรนะแต่
ชื่อน็อตทอย
น็อตทอยอ่าเฮ้ยผมเคยได้ยินผมเคยได้ยิน
อืม ใช่น็อตทอย
อ่า
ใช่ค่ะก็ส่งเนื้อมาเอ่อเรายังไม่ได้เจอตัวน้องหรอกแต่น้องก็ส่งไกด์ส่งเสียงร้องที่เป็นแบบเกากีตาร์มาอะไรเงี้ยวันแรกที่ฟังแล้วหนูก็แบบตอนแรกอัดไว้ตั้งใจอัดแบบว่าเบื้องหลังเรามาฟัง
ครับ อ่า อ๋อ อ่ามาฟังดูซิว่าอุ้ยไกด์ใหม่มามาฟังไกด์เปากันนะครับทุกคนว่าเป็นยังไงกันบ้างอ่า
อ่า ฟังดูสิเออ เออวันแรกโอ้ยเราเริงสดใสเดี๋ยวแม่จะฟังนะทุกคนมาฟังพอแม่อะไรเงี้ยพอเกริ่นขึ้นมาปั้งอันแรกนี่แบบช็อกแล้วก็แบบน้ำตาไหล
อ่า ฟัง
มันไหลโดยแบบไม่รู้ตัวขนาดแบบฟังครั้งแรกเลยอะไรเงี้ยค่ะมีความรู้สึกว่ามันใช่เลยมันคือชีวิตเราเลย
เออ บางทีมันฟังแล้วรู้สึกว่าบางทียังถามตัวเองมันจะไหลทำไมวะ
อืมมันไหลแบบไม่ได้เสียใจนะมันคือความความภูมิใจ
เออแต่มันมาเองใช่ใช่ใช่ มันเหมือนมันไปกระแทกอ่ะ
เออว่าแท้ใจ
เออ มันไปกระแทกใจเราอะอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
ใช่ค่ะ
นั่น นั่นก็เป็นความรู้สึกเหมือนกันที่ตอนที่ผมฟังแสนดีครั้งแรก
อืม อื
ผมก็อ่ะ
ม
เพลงนี้พอขึ้นแสนดี โอ้ยเนี่ย พูดถึงลูกแน่นอน อะไรอย่างเงี้ย อันไหนฟังซิ
อืม อืม
แล้วแบบไม่ได้แบบเอาแบบยังไม่ได้คาดหวังแล้วยังไม่ได้ฟังก่อน ฟังซิ
ค่ะ
นั่งสักพักนึงก็ฟังสักพัก เป็นไรวะ
<laughs>
<laughs> จริงๆ ตรงนี้แหละ ตรงนี้มันนั่งอยู่นี่แหละ
มันหาสาเหตุไม่เจอละมัน
เออ มันหาสาเหตุไม่เจอจริงๆ
ค่ะอืม
นะฮะ เออ แล้วก็ได้มาเป็นแสนดี
ค่ะ
แล้วพอมันมาใส่เพลงใส่อะไรใส่ดนตรีอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ออกมาปุ๊บแล้วแบบ คือผมไม่รู้ผมจะถามยังไงดีเลยอ่ะ คือพอมันชอบมันตั้งแต่เนื้อแล้ว
<laughs>
คุณได้เปลี่ยนหรืออะไรอย่างงี้ก่อนด้วยไหม
อืม
เออ ได้ถาม
ไม่เลยเราเอาตามที่น้องแต่งมาเลย
มาทั้งร้อยทั้งดุ้นเลยเหรอ
มาทางนั้นเลยค่ะคือชอบเลยแล้วตอนแรกอะเปายังกลัวด้วยว่าไกด์น้องน้องเขาร้องออกมาจากใจ
อืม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 
คือคือมามารู้ทีหลังว่าน้องเขาร้องเพลงนี้มาจากเอ่อชีวิตจริงจากคุณพ่อเขาด้วย
อืมทำไมอ่ะ
อืมเขาแต่งแต่งจากความรู้สึกของคุณพ่อเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า
คือน้องเล่าให้ฟังว่า เพลงเนี้ยเขานึกถึงตอนที่เขาต้องห่างพ่อไปเรียนมหาลัย
อืม
จากคนที่แบบไม่ค่อยคุยกับพ่อไม่เคยบอกรักไม่เคยกอดกัน
อืม
จนมาวันหนึ่งน้องเขาจะต้องแบบ
ไปเรียนไกลๆละ
จากจากสุพรรณไปเรียนที่ไกลๆอะไรเงี้ยค่ะ
อืมฮึ
เอ่อวันนั้นคุณพ่อเขาก็แบบมานอนกอดเขา
อืม
อืมไม่ได้พูดอะไรกันเลยต่างคนต่างเงียบ
เออ
อยู่ในภวังค์ความเงียบแต่มันอบอวลไปด้วยความห่วงใยความรักความไม่รู้สิบอกไม่ถูกอืมต่างคนต่างน้ำตาไหล
อืม
<laughs> อันนั้นนะคือแบบอันเนี้ยน้องเล่าให้ฟังในตอนหลังอ่าก็เลยแบบว่ามันมีที่มาก็คือความห่วงใยความรักก็แหละ
เออ เออ ครับ
อืมความรักของของใครก็ได้ที่แบบ
มันก็เลยทำให้เขานึกถึงโมเมนต์นั้นในเวลาที่เขาแต่ง
โมเมนต์นั้น
จังหวะช่วงเวลานั้นว่าเออ
ใช่ อืม
มันออกมาเป็นยังไง
อืม
หรืออย่างที่เพลงที่ว่าเชื่อเนี่ยนะก็เหมือนว่าช่วงเวลาที่เขาต้องแบบว่าไปอยู่ใช้ชีวิตของเขาเองอย่างนั้นน่ะเออจะเป็นยังไงบ้าง
ใช่เติบโตอืม
นะฮะ
ค่ะ
เอ้ย พูดแล้วจะมาว่ะ <laughs>
<laughs>
เสร็จแล้วเราก็มาทำดนตรี
อ่า
ใครทำให้
พี่แบงค์ราชวิทย์ค่ะพี่แบงค์โปรดิวเซอร์ของน้องโจอี้ภูวศิษฐ์
อื ม มันมีกลิ่นอยู่เหมือนกันเนอะเออ
อืม <laughs> ใช
เออ มันมี่สึงตึง ตึดึง ตึดึง
ใช
อะไรอย่างเงี้ยอยู่ในนั้นเหมือนกัน
่
ทำไมถึงต้องเป็นคนนี้
ก็คือมีความรู้สึกว่าเราอยากได้เพลงที่มันเนื้อมันอบอุ่นมันห่วงใยและเราอยากได้ดนตรีที่มาห่อหุ้มเนื้อร้องอันนี้ให้มันแบบรู้สึกคิดถึงเข้าไปอีก
ครับ อืม
อืมก็เลยนึกถึงพี่แบงค์ค่ะ
อ่า
พี่แบงค์โปรดิวเซอร์น้องโจอี้
ครับ
ซึ่งชอบชอบดนตรีสไตล์นี้ด้วยอะไรเงี้ยค่ะ
มันก็ดูมีความเป็นฟิวชั่นอย่างที่เราบอกนะ
อืมใช่ค่ะ
จะมีความเป็นลูกทุ่งก็ยังมี และโดยสไตล์ความเป็นเปาวลีได้เหมือนกัน นะฮะ ก็ยังมีกลิ่นอายความเป็นลูกทุ่งเราอยู่แล้ว
อืม
แต่ว่าเสร็จปุ๊บเราอยากทำให้แบบที่บอกมันห่อหุ้มด้วยแบบว่าความแบบเป็นฟิวชั่นขึ้นมาด้วยเหมือนกัน
อืม ใช่
นะ ก็เลยได้มือดีมาด้วยนะฮะ
<laughs>
มาทำดนตรีได้อีกเหมือนกัน
ค่ะ
พอประกอบกันเสร็จปุ๊บแล้วคุณไปร้องเพลงผมร้องร้องรอดไหมถามเลยถามจริง
โอ้โห
ขณะเวลาคุยอย่างเงี้ย
มันมันยากมากๆในตอนนั้นคือหนูพยายามแบบคือทุกครั้งที่หนูร้องมันจะใจสั่นอ่ะเอามันจะใจสั่น
เออ ใช่ ผมเลยบอกคุณผู้ฟังครับ คำว่าร้องรอดเนี่ยมันไม่ใช่ว่าน้องเปาร้องไม่ได้ หรือว่าแบบว่าร้องไม่ดีหรืออะไรยังไงนะ ความหมายคือเวลาร้องแล้วมันแบบว่ามันจะไปได้จบตลอดรอดฝั่งไหม
อืม
เพราะว่าระหว่างที่ผมคุยกันผมยังรู้สึกได้ว่ามันก็มีบางช็อตที่บางทีมันก็จะมากันทั้งคู่
อืม <laughs> ค่ะ
<laughs> เออ
คือที่จริงเราไม่ได้บิวว่าเราต้องร้องไห้หรืออะไรนะ
อะไรอย่างเงี้ย ใช่ วันนี้แบบมาทำไมวะ
เออ
มาทำไมวะ
คือในตอนที่เข้าห้องอัดอะค่ะ หนูก็ทำการบ้านมาส่วนหนึ่งก็คือซ้อมมาอะไรมา
ครับ
แต่ว่าความรู้สึกนั้นที่แบบเข้าห้องอัดอะเราต้องนึกถึงเรื่องราวด้วย
อืม อา
เราจะถ่ายทอดเพลงเพลงหนึ่งใช่ภาพมันก็มาแล้วมันก็นึกถึง
ภาพมันมาด้วยอีกเหมือนกันอา
มันใจสั่นแล้วแหละ แต่เราก็พยายามเก็บไว้
เนี่ย ไปต่อ
ไปต่อไปต่อให้ได้จนจนพี่แบงค์บอกว่าโอเคเสร็จเรียบร้อยมาเลย
ไปต่อลุยต่อ <laughs>
<laughs> ไม่ไหวแม่ไม่ไหวคือแบบอัดอั้น
เออ <chuckles> กี่ นานไหม กี่รอบวันนั้นอัดกันไป
อุ้ยอัดแบบไม่กี่มันชั่วโมงกว่าชั่วโมงกว่าอันนี้อันนี้คือไวมากๆเสร็จไวมากเพราะว่าพี่แบงค์เอ่อด้วยด้วยเอ่อความเป็นสตริงด้วยนะคะที่ที่เขาแบบเอ่อครั้งแรกเลยที่แบบเราได้ร่วมงานกันอันนี้คือแบบเป็นมิติใหม่ของการร้องมากเพราะว่าพี่แบงค์เขาจะเน้นอารมณ์เพลง
ไม่กี่นั่นเลยโอ้โฮ เออ ครับ อืม มากกว่า สมมุติว่าถ้าเราร้องแบบจะลุ จะเป็นแบบว่าคุม คุมการร้องจะเป็นอีกแบบ
อ่ะ
เก็บปลายดีหรือยังตรงกลางลมหายใจเข้านี่
อ่าไม่ อ่าใช่
อันนี้กระดก
อืม
สอง ทีพออะไรอย่างงี้อะไรอย่างเงี้ยจะไม่ได้ไปแบบนี้แล้ว
อืมไม่ได้นึกถึงตรงนั้นเลย ไม่ได้นึกถึงเทคนิคนึกถึงอารมณ์เป็นส่วนใหญ่
อืมๆ อา
ถ้าอารมณ์ได้พี่แบงก์ก็ปล่อยได้เลย
ไปเลย มันก็เลยชั่วโมงไง
ใช่
อารมณ์มันมาอยู่แล้ว มันรออยู่แล้ว <laughs> แล้วพอมันรออยู่แล้ว
<laughs> รีบ พังพลู
เออ พอบอกว่าเรียบร้อย ป่า
เออ <laughs> ใช่ค่ะคือแบบว่าอืมมันร้องโดยเราคิดถึงหน้าของใครที่แบบเรารักมากๆอะไรเงี้ยอืม
เออ อืม ต้องบอกเข้าใจจริง ๆ นะครับคุณผู้ฟังครับนะ เพราะผมเองธรรมชาติผมไม่ใช่คนร้องเพลง เอ๊ย ไม่ใช่ร้องไห้เก่งเลย แล้วก็เวลาสมัยก่อนเวลาเล่นละครเนี่ยเป็นคนที่มีปัญหามากเวลาต้องร้องไห้ เพราะว่าเป็นคนแบบว่าไม่ร้องไห้ เออ แต่ว่าเรื่องเนี้ยเขาบอกคนเราจะต้องมีอะไรสักอย่างอะ เรื่องเนี้ยเป็นเรื่องที่ทำให้แบบบางทีอย่างที่บอก แค่ฟังเพลงก็ โอ้ ตายแล้ว นั่งอยู่คนเดียวตรงเนี้ย มาทำไมวะ เออ เขาก็ไม่ได้ว่าเป็นเพลงเศร้านะเว้ยเฮ้ย
<laughs> ใช่
อะไรอย่างเงี้ย เออ เฮ้ย นะ นี่ถือว่าเป็นโปรเจกต์เปิดในปี สองพันห้าร้อยสิบแปด
ใช่ค่ะ
หลังจากนี้มีอะไรยังไงบ้าง มองไว้ยังไงบ้าง
อ่าเดี๋ยวก็มีเรื่อยๆมาค่ะก็คือมีโปรเจกต์ที่จริงที่จริงช่วงก่อนอันนี้ก็ไปถ่ายหนังด้วยไปถ่ายหนังเดี๋ยวก็มีซีรีส์อีกอะไรเงี้ย
อา ไปถ่ายหนังที่ไหน เรื่องอะไรของใครอะครับ?
เป็นของ Netflix ค่ะ
อา เป็นซีรีอ๋อ
จะได้ดูกัน
แต่ว่าเป็นหนัง เป็นภาพยนตร์อา
เป็นหนังเป็นหนังใช่
ไม่ได้เป็นซีรีส์นะครับ
ใช่ค่ะอันนั้นก็ฉีกไปอีกแบบแต่ว่า
เป็น Netflix Original
ใช่เขา
บทประมาณไหนอยากรู้
โหอันนั้น
ที่คุณบอกว่าฉีกเลยอยากรู้นิดหนึ่ง บอกได้ไหม?
หนักมาก
ดราม่าจัดๆเงี้ยเหรอ
ดราม่าจัดดราม่าจัดแล้วถ้าเกิดคนดูอาจจะจำเปาวลีไม่ได้
เนี่ยผมถึงถามทำไมถึงต้องเป็นเปาวลี
นั่นน่ะสิคะหนูก็ยังงง
ในเรื่องต้องร้องเพลงไหมครั้งนี้
ไม่เลยไม่เกี่ยวเลยค่ะอืม
เอออ่ะแล้วทำไมอ่ะเอออยากจะรู้
นี่เขาให้ spoil แล้วเหรอ
เอ้ยจริงเหรอเขาไม่บอกเหรอโอเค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 
เขายังให้บอกแต่บอกไว้เลยว่ามันมันมาก
เออเออ
มัน dark มากมันค่อนข้างที่จะถ้าเกิดดูแล้วก็ฮึนี่ปาวลีเหรอนี่อะไรเงี้ยมันฉีกบทบาทมากค่ะ
ถ่ายหรือยัง
เลือด ถ่ายแล้วถ่ายเสร็จแล้ว
ถ่ายเสร็จแล้วด้วย
ใช่โหดมากค่ะ
ออนเมื่อไหร่
on ประมาณมิถุนาปีหน้า
จะได้รู้ไงว่าคือเรื่องนี้โอ้ปีหน้า
<laughs> ปีหน้าพี่ปีหน้า
<laughs> โอ้ตัดยาวจัง
เนอะ
<laughs> ตัดนานจัง
อืม
เออขนาดเดี๋ยวนี้มี
รอคิวรอคิว
comp grading อ๋อมีคิวมีคิวนะฮะเออก็ไปถ่ายซีรีส์มาแล้วก็ติดตามละคร
รอคิวใช่ อืม ค่ะผม
นะครับรวมทั้งซิงเกิล
ซิงเกิลเดี๋ยวก็มีมาอีกเรื่อย
นะครับเดี๋ยวก็จะมีมาอีกเรื่อยๆแล้วก็มานั่งคุยกันอีกนะนะฮะมาอัปเดตกันนะครับทั้งเรื่องซิงเกิลบ้างเรื่องลูกๆบ้างนะครับนะเดี๋ยวหลังจากนี้ก็เป็นเรื่องฟันขึ้นฟันขึ้นก็เป็นเริ่มวิ่งเริ่มวิ่งเริ่มเดินแล้วเดี๋ยวก็เป็นเรื่องพูด
ๆอืม อ่า
นะฮะแล้วก็อย่างที่บอกเหมือนกันเรื่องไล่จับไม่ทัน
โอ้โหเขาถึงได้มีไอ้นี่ไงมีที่อะไรเป้ที่แบบว่าคอยจู
ใช่มันหมาเลยอ่ะพูดตรงๆเลยอ่ะเออผมก็
<laughs> เล็งไว้แล้วค่ะ
<coughs> แต่ไม่ <laughs> วิ่งอยู่สวนอยู่หมู่บ้านเนี่ยนะปล่อยตอนเย็นไปวางปึ้งแล้วก็ปล่อยเลยปัง
อืม
วิ่งอะไรอย่างเงี้ยฮะ
แล้วไวมาก
ใช่นะครับเมื่อต้นปีได้พาไปสนามหลวงไปไหว้แต่นั้นเขามีพระเขี้ยวแก้ว
อืมอ๋อ
ลองดูจริงๆไปไหว้วัดพระแก้วพอดีไปไม่ทันปิดคือพอว่าเป็นมีลูกมีอะไรมันจะเป็นครอบครัวใหญ่มันจะเคลื่อนตัวช้า
ค่ะ ใช่ใช่
ไปถึงเสร็จปุ๊บตั้งใจไปไม่รู้เขาปิดเร็วบ่ายสามเรียบร้อยนะฮะก็เลยไปไหว้พระเขี้ยวแก้วพอวางลงที่สนามหลวงบังปังปุ่ม
อืม <laughs> ไปไหน
ไม่มีเกียร์หนึ่งเลยเงี้ยปัง
<laughs>
วิ่งไล่ตามปังคนที่มองเป็นอะไรวะอะไรอย่างเงี้ยโห
อืม
วิ่งมันเนี่ยนะฮะนี่คือผมก็เตือนกันไปด้วยนะฮะคุณแม่ว่าเดี๋ยวเราจะต้องเจอกับอะไรกันอีกบ้างนะครับเดี๋ยวได้เจอกันอีกแน่ๆนะครับนะวันนี้ขอบคุณมากนะฮะที่มานั่งคุยกันถึงในเรื่องราวของน้องแสนดีด้วย
อืม อืม เดี๋ยวเจอกันแน่ๆค่ะ ค่ะพี่ ค่ะ
แล้วก็ถึงเพลงแสนดีด้วยเหมือนกัน
อืม
นะครับนะกับการเริ่มซิงเกิลแล้วก็เป็นการเปิดนะครับผลงานในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด
ค่ะ
นะครับก็ฝากผลงานนะฮะซิงเกิลใหม่ล่าสุดรวมทั้งช่องทางต่างๆของเราด้วยเหมือนกัน
ค่ะ
นะครับให้น้องเปานี่คุยกับผมมาเยอะละให้น้องเปาได้คุยกับคุณผู้ฟังหน่อยได้ละกันนะครับนะถึงการฝากผลงานนะครับในปี
<laughs> ค่ะ
สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้เลยด้วยครับผมนะฮะเชิญฮะ
ค่ะ ค่ะก็ก็ฝากเพลงที่เหมือนเป็นตัวแทนของของคนที่เรารักของคนที่เราห่วงใยละกันเพลงนี้เป็นเพลงฮีลใจนะ
ครับ อืม
<laughs> ก็เออ
<laughs> เป็นเพลงฮิวใจนะฟังแล้วน้ำตาไหลแบบ
ทำให้เราคิดถึงตอกย้ำความคิดถึงนะคะก็หลายๆคนเอาไปเล่นแผ่นเสียงกันใน
เออ
TikTok อะไรเงี้ยเปาอะเปาเข้าไปดูทุกๆทุกๆคลิปเลยเปารู้สึกว่า
อืม อืม
ได้เห็นความรักความห่วงใยจากหลายๆคนค่ะมันเป็นสิ่งที่อบอุ่นมาก
อืม
อืมก็หลายๆคนก็ช่วงที่ผ่านมาวันแม่
ครับ
แม่ก็ลงรูปครอบครัวลงรูปลูกลูกก็ลงรูปพ่อแม่
อืม อ่า
เอ่อชอบมากๆเลยก็คือมีครอบครัวหนึ่งค่ะส่งมาบอกว่าเอ่ แฟนพี่เขาเป็นทหารอยู่ชายแดน
อือฮึ
ค่ะแล้วพี่เขาฟังเพลงนี้แล้วรู้สึกว่ามันโดนใจเขามากๆเขารู้สึกภูมิใจที่แฟนเขาได้ไปเป็นแนวหน้าได้ทำเพื่อครอบครัวได้ทำเพื่อชาติปกป้องทุกคน
อืม อา ครับ
แล้วเขาเขาขอบคุณสำหรับเพลงนี้หนูรู้สึกว่าเพลงนี้มันเป็นตัวแทนของคนที่เรารักอืมเป็นเพลงรักเนี่ยแหละ
อืม เป็นเพลงรักอะ
อืม
อะฮะ
นะคะก็อยากให้ทุกคนได้ได้ฟังกันลองฟังกันนะคะตอนนี้ก็เข้าไปดู เอ็ม วี อ่ะ เอ็ม วี หนูเป็นพล็อตเรื่องเองด้วย
เออ เฮ้ย จริงเหรอ
ใช่
โอ้โฮ
เอามาจากเรื่องจริง
ทำ
อ่ะ
เล่ายังไง เอ็ม วี ขอหน่อยหนึ่งอะ
เอ็ม วี คือช่วงที่หนูท้องใหม่ๆเนี่ยหนูเอ่อเจอเจอก้อนก้อนอะไรสักก้อนหนึ่งในในเต้านมแล้วทีเนี้ยมันเพิ่งอยู่ในช่วงที่เราให้นมลูกแรกๆค่ะแล้วเรามีความรู้สึกว่ามันกลัวการตายมากๆอืม
<chuckles> อ๋อ เออเกิดเราเป็นอะไรแล้วลูกจะกินยังไงลูกจะเอาตรงไหนอะ
ใช่แล้วลูกจะเป็นยังไงแล้วยังไงเราก็คือแบบว่าตอนนั้นเราฟุ้งมากๆเลยจนทำให้ให้เกิด
เออๆ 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 ๆ
เอ็ม วี อันนี้ขึ้นมาเราตอนนั้นเราไถไถหาความรู้ใน TikTok ด้วยในต่างๆ
ต้องทำยังไงดูแลตัวเองยังไง
ใช่
ไม่ผ่า เดี๋ยวขึ้นไปผ่าขึ้นมาลูกจะกินนมได้ยังไงเออเออ
อืม แล้วมันคือก้อนอะไรอะไรเงี้ยค่ะค่อนข้างที่จะฟุ้งแล้วเราก็เลยไปหาคำตอบในพวกโซเชียลต่างๆแล้วเราก็ไปเจอกลุ่มแม่ๆแล้วก็กลุ่มครอบครัวที่เขาเป็นโรคมะเร็ง
โอ้แม่เจ้า เออ โอ๊ย
อืมก็เลยก็เลยแบบว่าเห็นความรักความเขาเรียกความอดทนพลังรักของของครอบครัวที่แบบว่าบางบ้านก็แบบหายขาดเลยเพราะความรักที่เขาสู้
อืม อืม อืม
สู้จนชนะกับโรคนี้หนูก็เลยไปดึงจากตรงนั้นอะมามาใส่ใน
อืม ครับ
เอ็ม วี
อ
อืมื
มเนี่ย
ค่ะก็เลยเป็น เอ็ม วี อันนี้ออกมา
อืมฟังแล้วจะมาอีก
อืม
โอ้
<laughs> อ่ามันเพลงเป็นเพลงรัก <laughs> เป็นเพลงรัก
เออ เป็นเพลงรัก <chuckles> นะฮะ มันแสดงให้เห็นถึงความรัก
<laughs> ใช่ค่ะ
ความรักที่ไม่มีเงื่อนไข
อืม ใช่ค่ะ
ความรักที่บางทีเราอาจจะยังไม่เคยเข้าใจ
อืม
พอเข้าใจแล้วมันก็เลย อ๋อ มันเป็นอย่างนี้นี่เองนะครับนะ
อืม อืม ก็ฝากด้วยค่ะเพลงแสนดี
ฝากกันด้วยนะครับ นะฮะ ก็ติดตามชม เอ็ม วี ได้แล้วด้วยเช่นกัน
<laughs> ใช่ YouTube Grammy Gold Official นะคะหรือว่า
นะครับ
TikTok ก็ได้
เออนะฮะ
ค่ะ
ผมก็จะได้เข้าไปเล่นด้วยเหมือนกัน
อื
นะครับผมนะฮะ กับเพลงนี้เลยด้วยนะครับนะ
ม
ฝากเอาไว้ด้วยนะครับ สำหรับแสนดีนะฮะ จากเปาวลีพรพิมลครับ แล้ววันนี้ขอบคุณน้องเปาด้วยนะครับที่มาคุยกับพวกเรานะครับ
<laughs> ขอบคุณค่ะ
ชาวคนลูกทุ่ง เอฟเอ็มหนึ่งร้อยสาม
ขอบคุณค่ะ
ฮิตติดเทรนด์ ไป ไปฟังด้วยกันเลยครับ
เปิดไมค์เม้าท์